เดี๋ยวมา
ขวาขวามาแล้วขวา
คุณตี้ดีกว่าหน้าอย่างเงี้ย
งาม งามใช่
4-1ที่แท้ทรู
ผมวิ่งเข้าลงรถอะไรนะลง อะไรอะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านหน้าผม ลานจอดเรือไม่ใช่ดิ อะไรวะเออตรงนี้แหละริมน้ำเนี่ย
อยู่ไหนไม่รู้ว่า
ระเบิดตรง
ไม่ไงวิ่งอยู่ข้างหน้าเออนะ อย่าเพิ่งตรงอย่าเพิ่ง
ขวาก็มีตัวนึงนะทางต้นไม้ขวา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น่าวิ่งอยู่
มาดึงไม่ได้ก็
สวย
เฮ้ยนี่ไง
หลุด สวย สวย
ไอ้เหี้ยใครรัดกูวะ
ไอ้ธงไอ้เหี้ย
คุณนึกว่าไอ้พวกนั้นเป็นรถกัน
พี่ไม่เห็นเหรอวะ เอาไอ้ที่กูนึกว่าเนี่ย
อ้าวมันบั๊กอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาไอ้เหี้ยว่าจอดจะ พี่เห็นใช่ไหมเห็นมันอยู่ใช่ไหม พี่เอารถไปเลยเดี๋ยวฟัง
เฮ้ยเมื่อกี้เลือดออกด้วยยิงแล้วเลือดออก
อ่ะมันขยับอยู่อ่ะมันลงมาจากหินแล้วอ่ะ
ใช่มันก็บอกตอนแรกมันวิ่งอยู่ด้วยซ้ำพี่
ใช่เหรอ
เออ
อะไรวะเนี่ย
ยิงเยอะไง ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองตาย
ผีหลอกไอ้เหี้ย
ผีหลอก หีเหม็นเปรี้ยว ไอ้เหี้ยชื่อหีเหม็นเปรี้ยว ไอ้เมืองยิงมาอ่ะ
โอ้ยเย็ดแม่อย่าพึ่งไอ้สัตว์
นี่ลูกตรงไหนวะไม่เห็น
โอ้โหเย็ดแม่ยังโดนกูอีก โอ้โหฝั่ง
โอ้
โอ้ไม่ไหวไม่ทัน แล้วกูก็จากไปอย่างสงบ ไอ้บ้านตึกอ่ะ
พี่เฟิร์สผมเพิ่งไปเล่นกับหมูสเต็กมาไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดเลย
ไม้ละ10 บาทอร่อยจัด
หมูสเต็ก
โลโลโลวันพี่โพมันโคตรเจ็บเลย นี่เจอพี่กูไปก็สวยค่ะ
ได้ยินเสียงยิงข้างหน้าพี่
ใช่
ปิดเสียงไม่จะได้ไม่ได้ยินเสียง
เออคือเสียงเนาะ กูเหี้ยเกี่ยวหัวกู
มาฟังช่วยหน่อย
เห็นปะ
ไป
ไกลๆยิงผมมาวะ
กองฟังตายเลย
โอ้ย
จะได้สุดทองอ่ะพี่
วิ่งไปเลย
โอ้เจ็บโอ้เจ็บมากตรงนี้มากเลย
ตาย
ตรงนั้นเนี่ยแต่ได้โอ้โหเชี่ยกูจะแตกสิไอ้ครับเนี่ย ยิงก็ตี
ยิงฟรีเสื้อเหลือง
เอานิ่งๆนะ
ต้องยิงพร้อมกันนะพี่
หนึ่ง
ไม่หนึ่ง จังหวะนี้ไม่หนึ่งแล้วครับ
โอ้ ยแม่คุณแฝดไอ้สัตว์
อีกเม็ดเดียวเออสวย
สวย
แล้วพี่ก็วิ่งเข้าวงเลยปาสโมกเขาตีเข้าวงเลย
ธงมาที่ธง เอ้ยธงมีรถ
ไปไหน
ก็นี่ไงรอ
ขวาขวาพี่ดงขวาอีกเออ เอออีกเม็ดนึง
สวย
อีกเม็ดนึงพี่ดงมันปั๊มยามันปั๊มยาปล่อยไปเลยมันปั๊มยาเอออย่างนั้นให้พี่ฮุกล็อกเลย
ตรงหลังรถเลยพี่ฮุก
ไอ้ mark ผมมีนะ mark 3อ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะกองฟางอ่ะ
พี่ธงยิงช่วยพี่ฮุกก่อนก็ได้
สวยปล่อยไปเลย
พี่รู้ยังกดเต้นเพิ่มเลือดได้นะ Alternate Control Delete พี่
ไอ้สัตว์คนละเกมกัน เป็นเพิ่มเลือดไอ้เหี้ยคนละเกมนี่
มันจะไปเอารถหน้าผมเลย
โอเคไปเหรออ๋อเจอแล้วกระโดดพ่อเป็นจิงโจ้เอ็ดแม่
เหี้ยปืนกระโปง
ป่วยไม่ตายพี่
เราไม่มีสโคปไม่มีปืนแม่งยืนอยู่บนถนนตั้งนาน
เอ้า
เอา
เฮ้ยผมโดนกูฉกว่ะทุกคน
เหมือนตัวหลังยิงกูบอกว่า ตัวหลังมีไอ้ธงไอ้ธงบ้านหลัง
ตรงหน้าตรงมีธงตรงหน้าตรงมีเลย
เออดูแลดูแล
วิ่งหาธงแล้วสองตัวเขาหาธงสองตัว
เอาดิเอาไปเลย
เฮ้ยเอาอยู่ว่ะ เอาว่ะ
อย่ามาถูกผมนะเว้ย
เลียวงไปเรื่อยๆธงไอ้ธงมันถนัดอยู่แล้ว
โอ้พี่วงแล้วพี่ไม่ใช่ขี่ อะไรวะเนี่ย